นี่
อีราตาอีราโก
สวัสดีค่ะ นี่ชื่อน้อง
อีเร
น้องน้ำบอกว่า
เก
นี่สัตว์
รา
โชว์ไปสามอันแล้วนะ
โร อี
สี่อันแล้วนะคะ ต่อไปจะมี
น้องดีไซน์ต้องรีวิวอะไร
แมวเหมียวค่ะ
อีกอบกอบนี่อี
เซกาเฟก
กอบกอบ นี่
กำลังเปิดกล่องอยู่ค่ะ
อี กอบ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 
จะ
กอบกอบ หมามีสี่ขามี
เตาก็มี ค่ะเตา
หมาสองขา ขารีวิวยีราฟยีราฟยีโร
เตาสองรูได้ค่ะ
ยีราฟขอยาขอขอยาเท่าไหร
เตาสองอันนะคะ
ไดโนเสาร์ตึ๊ดตึ๊ดตีป้า
เหมือนกันเลยค่ะ ค่ะ
ชีราซารุโตริเก
ดิงดิงดิง
โช อิตาโดริเป
อืมเงียบ
ดากาดา เย
เดี๋ยวน้ำเหนียวอีกแล้ว
บา อิตาเร
แบบน้ำเนาะ
โร กิไซคุโก เดชิดาบาระดาโร
อันนี้คือ
เร
ตะกร้าใส่ของค่ะ
เซ รากาโด
ไม่ใช่ใส่เหนียวนะคะ
โต อิเก
มีเหมียวตัวเดียวค่ะ
วา โซ อิเต ราโต
เห
ดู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 
มือนกันเลยค่ะ
ดาดาดาโล อิเซราซา อากาลาลาลาอิราโมริกามิกาอิเดโอซาอิเซราซา
อ่ะ
โอโรริเปอาชาโดโด
อื ม
เซราดาอิเกโร
นั่นก็คือ
อิตา
แมวค่ะ
จบแล้วโอเคบาย
แมวแมว แต่มันพูดได้นะคะ เมียว สวัสดีจ้า
เมื่อกี้ที่สายพูดเองเพื่อนๆอย่าไปเชื่อ
แก้วน้ำค่ะ กินไม่ได้จริงค่ะ มันไม่มีน้ำจริงค่ะ อ่างอาบน้ำนี่อีกแล้วค่ะ ตะวัน ตะวันค่ะ
ตะวันอะไรคะ
ตะวัน เออมันห้อย เออมันก็จะมี มีเชือกอะค่ะแล้วมันก็
กระเช้ากระเช้า
ก็เช้าค่ะเออมีเส้นแล้วมันก็จะ ลิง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 แต่มันจะหมุนได้นะคะหมุนได้หมุนได้ค่ะหมุนได้ หมุนได้นะเห็นไหม หมุนได้จริงค่ะ หมุนได้จริง อ่างอาบน้ำน้ำไหลไม่ได้จริงค่ะเพราะว่ามันเป็นของเล่นถ้าน้ำถ้าน้ำไหลจริงต้องเป็นแบบนั้นเลยค่ะ อันนี้ถ้าน้ำไหลจริง ล้นแล้วก็หกใส่บ้านแน่นอนค่ะ โอ้หมอนนอนค่ะหมอนหมอน หมอนนุ่มผ้านุ่ม เกียร์ ตึงเลย โอ้ไอศครีม ครีม อ่าอีกแล้ว เก้าอี้ เครื่องแต่งกาย เครื่องโต๊ะเครื่องแป้งค่ะเอา ของสมมุติเอาของมาไว้ได้ค่ะแล้วก็แต่งตัวดี นี่ค่ะเก้าอี้เก้าอี้ เก้าอี้คู่กับเครื่องแต่งกายค่ะ ทำอะไรดีจะอะไร ถ้าเปล่าที่ปาก นี่ค่ะ คู่กันค่ะ เดี๋ยวคู่กันเนาะ อย่า อย่า ต้มเก้าอี้ มาโยกเยกค่ะมาโยกเยกกระต่ายลอยโชว์มาหาคอขอดคอขีวิว วิวหนึ่งตึง ดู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  หม้อใส่ข้าวค่ะ เออสามวันนี้ สีอันนี้ของเก็บนะคะเดี๋ยวไม่มีพื้นที่ค่ะ เดี๋ยวไม่มีพื้นที่วาง นี่ค่ะ อันนี้คือใส่ข้าวได้ค่ะ จาน จานแล้วก็ตู้เย็น รถของเล่นค่ะ คลื่น ใส่ของไม่จริงค่ะ อายะ เคสตี้ตะกร้า ก็กินใส่ลูกชาย ทีวี หม้อ ทัพพี นี่ นี่ ตอนนี้วันนี้ก็จะเอาสบู่อันนี้ไปให้คุณยายนะคะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแป๊บนึงค่ะ แป๊บนึงนะคะ ว้าว อืมจริงไหมคะ
บอกเพื่อนๆดูต่อตอนต่อไปเร็ว แค่นี้ก่อนนะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บายบายค่ะ อย่าลืมติดตามน้องน้ำโม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย